สวัสดีครับนะครับวันนี้ผมก็จะมา เล่นเกม ROV นะครับจริงๆก็ เล่นอยู่แล้วแหละนะครับแต่วันนี้ก็จะมาลองโทรศัพท์ใหม่เพราะที่โทรศัพท์เก่าเนี่ยเอามา stream มันเต็มจอ นะครับโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะ ไม่เต็มจอนะครับผมก็เลยมาลองดูเฉยๆนะครับวันนี้ก็เลยมาเล่น โหมดธรรมดาแล้วกัน นะครับ ก็เลือกไปจริงๆตั้งใจจะมาเล่น support นะฮะ กะว่าแบบ ขำๆมาเล่นตัวป่วนๆเฉยๆเอาฮาๆ นะครับไม่ได้อะไร นะครับก็จังหวะนี้ก็ ต่างคนต่างเลือกนะฮะ ผมก็รอดูก่อนรอดูทีมก่อนว่ามีใคร support ไหมนะครับ จังหวะนี้นี่เราก็พิมพ์ไปก่อนเลยนะฮะว่าฉันจะเล่น support นะครับผม อย่ามาแย่งกัน นะฮะ ก็เลยผมก็เลยถามว่าเอ๊ะทำไมนิ่งๆกันนะมีใครฟาร์มไหมนะฮะ ป่ากันได้ไหมนะครับถ้าไม่มีนะครับ ก็ไม่เล่น ไม่ใช่นะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมก็จะต้องจัดแล้วแหละนะฮะ ก็13วินะครับยังไม่มีใครตอบเรามานะฮะจังหวะนี้นะครับหมีก็บอกว่าป่าเลยนะฮะผมก็เลยหยิบ ด้วงนะครับมาลอง เห็นแบบว่า แพทนี้นี่ แรงมากนะครับ skill 2สะใจเลยนะฮะในส่วนของทีมเรานะฮะก็จะมี con 2 Commander 2แล้วก็ Diamond 1นะครับ จังหวะเริ่มเกมนะฮะ เราก็ ฟาร์มนะครับ อย่าเพิ่งไปอะไรนะฮะจริงๆด้วงก็ ส่วนใหญ่ผมก็จะเริ่ม บูนะครับแล้วก็ดูว่าเราจบ
เขาบอกว่าด้วงแรง
เลนอะไรนะครับถ้าจบมังกร
ต้องลองแล้วล่ะ
ลงไปพอดีก็ฟาร์มบูไปก่อนเลย นะครับ จังหวะนี้หมุนดูนะครับ เราก็ดู minimap ไปเรื่อยๆนะครับว่า ช่วงต้นเกมเนี่ยชอบมา บุกป่ากันนะฮะจังหวะนี้เราไม่มีใครเข้าป่าพร้อมเรานะฮะ เราก็เลยต้องดู minimap ด้วยนะฮะส่วนการตั้งตีนะฮะด้วงผมจะตั้งเป็นตีใกล้ นะครับ จังหวะนี้ผมเห็นกลางมี2นะครับ แล้วก็วีล่าเข้าป่าเราแน่นะฮะผมเลยแจ้งเพื่อนไว้นะฮะแล้วก็จริงๆฮะ มากัน2คนจังหวะนี้ ไม่ตายนะครับผม แล้วก็เรายังลัดคลิปตัวเองได้อยู่นะฮะ ส่วนจังหวะเมื่อกี้ก็คือจริงๆเกือบตายนะฮะแต่พอดี
เออมันบุกมันบุก
skill 2เนี่ย พอเราสวนโดนตัวฮีโร่หรือ creep นะฮะมันก็ได้เลือดขึ้นมา ก็เลยไม่ตายนะครับจังหวะเมื่อกี้ นะฮะเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจฮะต้นเกม ผมว่าตอนนี้เพื่อนน่าจะหิวนะครับขึ้นไปข้างบนเลย
เฮ้ยลึกเพื่อน
ผมก็ต้องบอกว่าถอยก่อนใจเย็นนะฮะ
เฮ้ยลึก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 ค่อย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 เล่น
นะครับ ค่อยๆเล่นนะฮะแตกไปเลยนะครับ ความหิวไม่เคยเข้าใครออกใครนะฮะ ผมยังไม่4ด้วยนะครับเพิ่งจะ4เมื่อกี้นี้เองนะครับเราก็เลยเอาอีกแล้ววีล่า มาป่วน หารู้ไหมว่าเรา4แล้วนี่ฮะจัดเข้าไป1ชุด แตก
อ้าวอ้าววีล่าอ้าว
นะครับ วีล่านี่2รอบแล้วนะฮะมาป่วนป่าเรา แต่พอเรา4แล้วเราก็ ไม่เคยกลัวใคร นะครับผมมา จังหวะนี้ต้องรีเลือดกันเลยทีเดียว นะครับก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เรายังไม่มีของเยอะมันก็ อาจจะไม่ตายในชุดเดียวนะครับเวลาเล่นด้วงก็เลย ดู minimap นะครับถ้ายังไม่มี เหตุการณ์อะไรก็ฟาร์มไปฮะ ครับตัวเล็ก ตัวใหญ่จังหวะนี้ก็ดู minimap นะครับเหมือนล่าง ไปรวมกันแล้วนะฮะแต่ timing เรายังไม่ถึงนะครับเราก็ ฟาร์มไปครับ เกมนี้แข่งกันรวยนะครับใครรวยก็ เข้าไปครึ่งหนึ่งแล้วแฮ่ ไม่ใช่นะครับก็ฟาร์มไปฮะ ล่างก็ไม่มีประเด็นนะครับก็ กลับกลางวีล่าเข้ามาอีกแล้วนะฮะ สงสัยวีล่าต้องเอาซะหน่อยแล้วนะฮะ ulti ผมมาแล้วโอ้โห จังหวะนี้กิลเดอร์จับผมไม่ได้นะครับแล้วก็ควิดนะครับส่งแมลงเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ulti มาอีกรอบนะฮะกระโดดใส่โอ้โหจังหวะนี้นาตาย่ากดแข็งทันนะครับ จริงๆมันน่าจะจบแล้วนะฮะแต่เพื่อนเรา อยากจะสู้ต่อนะครับโรมมิ่งเราก็จัดให้นะครับ
แรงไหมล่ะแรงไหมล่ะ
นะครับ แรงจริงๆนะครับด้วงแบบนี้แล้วก็ ultimate ก็ cooldown ค่อนข้างไวนะฮะดีนะครับ แล้วก็เป็นตัว burst ชุดเดียวนี่ แตกนะครับเป็นตัวแท้งทึงนี่ หยิบด้วงมาสวนได้นะฮะแต่ก็ต้อง เล่นแบบระวังนะครับเวลาจะเข้าก็ต้องดูจังหวะนิดนึงเพราะด้วงมันจะเป็นตัวที่ เข้าแล้วออกยาก
โอ้โหใจเย็นเลยเพื่อน
นะครับถ้าแบบว่าไม่มีทีมหรือเจอตัว ล็อกๆนะฮะ เรียบร้อยเหมือนกันนะครับยังไงก็เป็นตัวที่แรงนะแต่ก็ต้องค่อยๆเล่นดูจังหวะว่าจะโดดไม่โดดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เล่นไม่ยากครับแต่ก็ ต้อง หัดเล่นบ่อยๆนิดนึงมันจะรู้จังหวะว่าควรโดดไม่โดดอย่างมีแวนอย่างเงี้ยถ้าโดดในป้อมแล้วโดนสตันนี่เรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้ก็ มารอกันนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรเพราะว่า แวนลากมังกรออกนะฮะ เราก็ มาช่วยกลางไม่ทันนะครับจำได้แค่เคลียร์คีป นะครับแล้วก็กลับไปฟาร์มต่อ นะครับ จริงๆแหม ไม่ได้กะมาเล่นด้วงแต่แบบพอเล่นแล้วมันรู้สึกว่า มันแรงอ่ะ มันอย่างนี้ใครเอาไปลงแรงนะครับโซโล่ก็ผมว่าค่อนข้างโอเคนะฮะถ้าเล่นป่า นะครับ จังหวะนี้ยีน่ากดหมีเรานะฮะเราพอฟาร์มเสร็จเราก็ จัดให้หน่อยสักหนึ่งที แต่ นะครับ มียืนยั่วหมีแล้วด้วยกดได้นะฮะพอเรามาช่วย หมีรีบออกมาเลยนะครับได้ทีเอาใหญ่นะครับ เอาอย่างนี้ตีมังกรเล็กไปก่อนนะฮะตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นนะครับ เราก็ซุ่มดูอยู่อ้าว กระโดดเข้าไปโหจังหวะนี้ติด ulti ฮะยังไงครับ
เฮ้ยโหโดนจับโดนจับโดนจับ
รอดมาได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ skill 2นะครับเราก็
อ้าว
ผมว่า skill 2มันค่อนข้างดีอะด้วง patch นี้นะฮะ พอเมื่อกี้เหมือนจะตายพอเรา skill 2สวนโดน
ไม่กลับครับเราไม่กลับบ้านด้วย
ได้เลือดนะครับมันก็เลย เด้งขึ้นมาทำให้ damage มาปิดเราไม่ลง นะครับก็แบบ โกงความตายมาได้หลายครั้งแล้วนะฮะเพราะ skill 2เลยผมว่า ค่อนข้างใช้ได้ นะครับแล้วยิ่งเจอแบบตัว ขาตายๆอย่างเงี้ยนะครับด้วงชอบนะครับโดดง่าย นะครับจังหวะนี้ก็ เหมือนจะมีประเด็นอีกแล้วโอ้โหเนี่ยลมเข้ามาแล้วนะจังหวะนี้ ulti เรามาเราก็หมุนเข้าไปหนึ่งที นี่ครับสไลด์มาจาก ulti ผมเราก็รอเลยฮะ พอ ulti หมดเราก็โดดเรียบร้อยแต่ จังหวะนี้จริงๆถ้าผมโดดเร็วกว่านี้นี่โดนล็อกก่อนนี่โดนป้อมตีนี่
สเต็ปอะไม่ได้หรอ สเต็ปครับ
ไม่เหลือ นะครับ
น้องไอ้เหี้ย
แต่เรารู้ไงฮะเราก็ มาบินรอข้างนอก มันต้องค่อยๆเล่นนะอย่างเมื่อกี้ด้วงถ้าใจร้อนโดดก็ตายแต่ถ้าแบบใจเย็นนิดนึงมันก็ เห็นพอดีว่าเขากด ไอ้กับดักล็อกไปแล้วนะฮะ
ยีน่า
เราก็ค่อยเล่นนะครับ จังหวะนี้น่าจะยาก โอ้โหฉีดแตกไหม เรียบร้อยนะครับ
โหโดนจุ๊บโดนจุ๊บ
นะครับแล้วก็ กลับไปฟาร์มฮะ ประเด็นหมดแล้วก็ไม่มีอะไรครับเกมนี้ด้วงเป็นตัวหนึ่งที่
เอ๊ะโดนแม่งเก่ง
ฟาร์มไว นะครับพวก creep พวกอะไรเนี่ยถ้าแบบเกมนำๆแล้วก็
โอเมะอ่ะโอเมะโอเมะ
รีบฟาร์มรีบออกมันก็จะได้เปรียบ ครับแต่อันนี้ผมก็เล่นไปเรื่อยๆชิวๆเพราะว่ามันเป็นโหมดธรรมดา นะครับบางที อันดับหลายๆ rank มันมาเล่นด้วยกันมันก็ อาจจะยากนิดนึง นะครับมีตัว เป็นบ้างไม่เป็นบ้างมันก็ เหมือนมาลองฮีโร่กันมากกว่านะครับ
กลางเคลียร์คลิปปะเคลียร์คลิปพอเคลียร์คลิปพอมามังกร
อาจจะแบบ rank สูงมาเจอ rank ล่าง มันก็เล่น ด้วยกันยากนะครับ จังหวะนี้เห็น กลางเยอะนะฮะเลยสั่งให้เพื่อนแค่เคลียร์ creep นะครับแล้วก็เราเอามังกรไปก่อน จังหวะนี้นะครับ กะกระโดดโอ้โหมีแวนแอบอยู่ตั้งนานตอนไหนไม่รู้นะครับ
อ้าวของฟรีเฉย
ของฟรีนะครับโอ้โห ผมนี่ยิ้มเลยนะครับ กะว่าจะเอากิลเดอร์เนี่ยเจอแวนซุ่มอยู่
อ้าวเฮ้ย
แตกสิครับอย่างนี้โอ้โหจังหวะนี้ creep เข้าพอดีฮะเราได้ไปเลย
แจมแรงเฮ้ย
นะครับนี่อันนี้ก็รอดตายมาเพราะว่าเมื่อกี้
แจมแรง
skill 2แล้วมันก็ได้เลือดขึ้นมานิดนึง นะครับแต่ป้อมตีก็ ไม่ทันนะครับเพื่อนเราเติมด้วยพอดีก็ค่อนข้างโอเคนะครับ
หน่อยก่อน
แรงแบบว่า ต่างกันเยอะแต่ก็ เติมกันไวก็คือเหมือนเล่นโอเค วันนี้ผมก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ยีน่าเอาอีกแล้วแตกไปอีกหนึ่งทีนะครับ จังหวะนี้เราต้องออกนะครับแต่
ออกออก
คาเฟนี่เรายังโดนฉีดอยู่ก็ต้องปล่อยไปนะครับ ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดนะครับผมก็ สกอร์ตอนนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะฮะยังไม่ตายเลย นะครับเราก็กลับมาฟาร์มแล้วก็ ดู minimap ไปเรื่อยๆนะครับว่า อะไรยังไง นะครับเนี่ยจังหวะนี้โอ้โหวีล่า ส่ง2 skill ulti 3 skill 1ไม่ตายนะครับนะฮะ ผมมีของนะครับจังหวะนี้ <laughs> โอ้โหวีล่า ใส่มาเต็มชุดเลยแต่เราไม่ตายจริงๆมันค่อนข้างแบบ เงินมันห่างนิดนึงอ่ะถ้าเงินใกล้ๆกันนี่ ผมแตกไปแล้ว
มามามา
นะครับ
เอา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 ฟิกฟิก
เงินเขาตามโอ้โหจังหวะนี้ฟีล่า flick เข้ามา เรียบร้อยฮะ หลังป้อมเรานะครับ เรียบร้อยจังหวะนี้ กิลเดอร์ล็อก โดนออกไปอีกทีนะครับเราก็ต้องดูนะครับบางที
อืม ว่าจะเอาว่า
เล่นดวงก็ต้อง ดูดีๆบางทีโดนล็อกโดน stun อะไรเงี้ยฮะ จังหวะเมื่อกี้วีล่า flick เข้ามาได้ยังไง เหมือนหิวอะครับ เกมนี้อย่าหิวเยอะนะครับเวลาเล่นนะครับมันจะพาไปสู่ ความตายได้ทุกเมื่อนะครับเวลาหิว เราต้องถ้าหิวต้องดู minimap นะครับมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า
เฮ้ยโหโดนว่าวแดะ
skill เราพร้อมหรือเปล่า จังหวะเมื่อกี้ว่าวไปหนึ่งทีเวลาจะควิดทะลุคือนะครับ ผมชอบติดคือตลอดเลยเวลาจะควิด นะฮะ ก็เล่นไปเรื่อยจริง 11-0 3 นะครับจังหวะนี้ ของนำแบบ
เฮ้ย
สบายใจแล้วนะฮะเราก็ดู minimap แล้วคอยเติมเพื่อนเอาเรื่อย
แวนแวนแวนแวบแวบ
ๆแวนเห็นแวบๆ โดดไหมครับจะจังหวะนี้ ผมโดดไปแตกนะครับ แล้วก็โดนล็อกด้วยอลิสเตอร์แล้วก็เติมเพื่อนนะครับ ไม่ได้ last นะฮะเขาเรียกว่าทำ damage เราเป็นตัวป่าทำ damage นะครับ ไม่ใช่ last นะครับแบบ ตอนนี้เราก็ฟาร์มป่าเขาไปเรื่อยๆ
คลอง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 
นะฮะ ตอนนี้บอกเอาคองแล้วนะครับเพื่อนแต่เพื่อนไม่มานะฮะเพื่อนไปทำอะไรกลางก็ไม่รู้
ว่า ไม่มากันเลยอะครับ
นะครับเพราะจริง creep บนเราสูงเราเอาคองได้ ผมเลยต้อง บอกว่าเอาคองอีกสักรอบนึงเพื่อนนะครับ มาแล้วหน่อยฮะ ยังนะครับ เราก็ดู minimap เพื่อนยังไม่มาเราก็ หาอะไรทำไปก่อนนะครับผมก็ได้ตีนกไปนะฮะจังหวะนี้เพื่อนมาแล้วเราก็ จริงๆก็ตีคองนะฮะแต่เห็น creep มันชนเราก็ดันให้มันสูงสัก wave หนึ่งครับแล้วก็กลับมาเอาคองสบายๆนะครับอันนี้ก็เหมือนแบบเราก็ต้องอ่านเกมนะครับเกมนี้ อ่านมันบางทีมันก็
อืม
ใช้ความคาดเดานะครับ ส่วนหนึ่งแต่ก็ดู creep wave ด้วย นะครับก็มั่วๆไปนะครับจังหวะนี้เราก็เติม damage อีกแล้วนะครับ ตรงกลางมีประเด็น นะครับโหตอนนี้เราก็ ซุ่มอยู่ในพุ่มกันเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้ เราก็มาเอา มังกรครับ carry นะครับ ตรงกลางเหมือนยัง
ถอยมาพวกถอยมาพวก
บวกไปเรื่อยนะครับเราต้องบอกให้ถอยมาทำ creep ก่อน นะครับเพราะว่า creep มันไม่ดันแล้วมันสู้ยากนะครับเวลา เราขึ้นไปเติมนะครับอย่างเงี้ย เขาตาย3เราก็ รีบ
แรงจัดจ้า
ดันก่อนแล้วก็ปล่อยมังกรล่างเลยฮะ
ตาย
เอาป้อมซะหน่อยนะครับ
อืม
คนจริงตีป้อมนะครับไม่ค่อยเน้นคิวโอ้จังหวะนี้มา2อ๋อไม่โดนทัก
เฮ้ย
skill นะฮะ เหมือนยีน่าเขาอยากจะเอานี่ผมก็จัดให้ไป
อืมเฮ้ยโห
ตาย ตายโอ้โหเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้
เออ
จะมาเคลียร์ creep นะครับแต่พอดีเราเป็นด้วงนะครับ ก็ตายทุกตัวนะครับ หนาบางตายหมดนะฮะถ้าโดนหนึ่งชุดเต็มๆนะครับเนี่ยอย่างนี้วีล่าก็ เรียบร้อยนะครับ เพื่อนเราอยู่ด้วยเราก็ ใส่ไปเลยฮะอย่าไปกลัว จังหวะนี้ให้ออกผมยังไม่โดดใช่ไหมฮะเพราะว่า creep หมด ถอยดีกว่านะครับถ้าโดดไปก็ โอ้โหอันนี้อะไรฮะ เพื่อนบอกว่าด้วงโหดเกินโอ้ธรรมดานะครับ ผมระดับ super pro player จักรวาลนะครับ อันนี้หลับตาเล่นข้างเดียวด้วยนะฮะ เพราะว่าเป็นตักวิ่งข้างหนึ่ง ไม่มีประเด็นแล้วก็กลับไปฟาร์มครับ เซตดูคลิปกันใหม่นะครับจังหวะนี้ ก็ เอา buff แดงกูไปอีกนะครับ carry พิมพ์ทักทายเพื่อนๆซะหน่อยนะฮะ บอกเล่นโหดเราก็ต้องบอกว่า ฝากเพจด้วยนะครับ นะครับอาจจะงงว่าเพจอะไรกันนะครับทั้งทีม เราก็เลยบอกว่า นี่นะครับ กรม ราชทัณฑ์ นะครับ ปั่นๆนิดหน่อยฮะ ไม่ได้มีอะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นแอดมินเพจอะไรสักนั้นนะครับ อันนี้ก็มาลองเล่นๆนะครับเลย ปั่นๆเพื่อนในทีมไปก่อนแต่รู้สึกว่าเพื่อนตอนนี้
อ้าวแวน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 
พอเกมนำนี่ บวกไม่ครบ นะฮะบวกไม่พักจังหวะนี้แวนแหลม เรียบร้อยครับผม นะครับ โดดชุดเดียวนี่แตก นะครับ แล้วก็จริงๆก็จบได้แล้วฮะแต่ผมก็อยากได้ 3 ป้อม้
โมงให โมงให้สามทางเปล่า
โอ้โห ยอมแพ้เฉย
สามทางเปล่า อ้าวไอ้เหี้ยรีบจบ ไอเวน
อ้าวโห จะ3ป้อมซะหน่อยนะครับถ้าเป็นสตรีมเมอร์มันต้อง3ป้อมนะครับนี่เอง ก็ชนะไปได้ไม่ยากอันนี้ไม่แตกด้วยนะฮะ ก็ อยู่ดีๆได้มาเล่นป่านะครับแล้วก็ดวงแพทนี้ก็ค่อนข้างแรง นะครับยังไงก็ ลองดูฮะใครที่ กำลังเล่นอยู่ผมว่าใช้ได้เลยเอาไปโซโล่นี่ชิวๆเลยนะครับ นะฮะเนี่ย นะครับจริงๆก็มาลองเฉยๆนะครับว่า stream โทรศัพท์ใหม่มันจะเต็มจอหรือเปล่านะฮะ เราก็มาลองจริงๆก็ขำๆฮะเราก็มาดูว่าฝั่งตรงข้ามมี rank อะไรบ้างนะทำไม เราเล่นโหดจังอ๋อ มันมี silver มี diamond ด้วยนะฮะ แต่เขาก็มี con 2คนเหมือนเรานะครับ ฝั่งเราก็มีเนี่ยครับ commander 5 diamond นะครับ แล้วก็มี con นะครับ เป็น mage กับผมเนี่ยนะฮะ rank con ก็ 17-0 นะครับ damage ค่อนข้างเยอะ ก็โอเคฮะ ผมว่าไปดีกว่านะครับจังหวะนี้ สวัสดีครับ